หลังจากที่ประเทศไทยมีประกาศให้สามารถสมรสเท่าเทียมได้แล้ว แต่ทีนี้ก็ยังมีหลายๆคนที่ไม่เห็นด้วยนะ บางคนก็เห็นด้วย ต่างคนก็ต่างความคิดไปครับ แต่ละคนก็มีเหตุผลในใจของตัวเองอะนะ ทีนี้มาดูว่าที่เขาบอกว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างเรื่องแรกเลยเนี่ยก็เห็นกันอยู่แล้ว ก็สามารถให้คนที่เขาเป็นเพศเดียวกัน แต่ว่าเขามีความรักกันในแบบนั้นนะก็สามารถที่จะแต่งงานกันไปเรื่องไปราวประกาศให้ชาวโลกรู้ได้ครับ ทีนี้ก็มามองถึงเรื่องครอบครัวนะ การที่สมรสด้วยเพศเดียวกันอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้างบางประการ คือก่อนหน้าเนี่ยคู่รักเพศเดียวกันในประเทศไทยก็จะประสบปัญหาในการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดทางกฎหมายที่ไม่เปิดโอกาสให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถมีสถานะครอบครัวที่แบบว่าได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเข้าถึงสิทธิในการเลี้ยงดูบุตรได้อย่างเท่าเทียมกับคู่รักที่เขาต่างเพศแบบปกตินะ ถึงแม้ว่าจะมีความพร้อมทางด้านการเงิน แล้วก็ความรักที่จะมอบให้แก่เด็กแล้วก็ตาม คือเขาก็ยังมองกันว่ามันแปลกๆอยู่แบบว่า เอ๊ะมีแต่พ่อไม่มีแม่แล้วจะดูยังไง หรือว่ามีแต่แม่แล้วไม่มีพ่อแบบเนี้ย แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีคู่รักหลายคู่ที่ประมาณว่าไปขอเด็กคนอื่นมาเลี้ยง หรือว่าอาจจะเคยมีลูกมาก่อนแล้วแล้วเพิ่งมาค้นพบตัวเอง ก็ดูเหมือนว่าลูกจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เขาก็เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นว่า เด็กไม่มีปัญหานะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีความรู้สึกประมาณว่าไม่มีแม่แบบจริงๆ หรือไม่มีพ่อแบบจริงๆก็ตาม แต่เด็กดูจะไม่มีปัญหาอะไรก็ยังเป็นคนได้ เป็นคนดีเหมือนเดิม ทีนี้การมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ได้เปิดโอกาสให้คู่รักเพศเดียวกันเนี่ยมีสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรส แล้วก็ถือว่าได้รับการยอมรับในฐานะครอบครัวและทีเนี้ย รวมไปถึงสิทธิในการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ส่งผลให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถเข้าถึงกระบวนการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมได้อย่างเสมอภาค ทีนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็สมบูรณ์ ผลประโยชน์ต่างๆก็ไปถึงเด็กที่ประมาณว่าเป็นเด็กกำพร้าแบบนี้ครับ เด็กที่ไม่มีผู้ปกครองอะนะ จากสถิติของยูนิเซฟนะครับ เขาบอกว่าคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยมีความต้องการที่จะรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม สูงกว่าคู่รักต่างเพศถึง 4 เท่าก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถทำลูกกันเองได้เนาะ โดยมีเหตุผลหลักก็มาจากความปรารถนาที่จะสร้างครอบครัว และก็เติมเต็มชีวิตคู่ด้วยการเลี้ยงดูเด็ก ทีนี้เขาก็เลยเปิดโอกาสให้คู่รักเพศเดียวกันได้เข้าถึงสิทธิต่างๆในการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม ก็เลยเป็นการตอบสนองความต้องการของกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะ และทีนี้ก็ส่งผลให้จำนวนเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ลดลงด้วย ก็คือมีแต่ประโยชน์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลายข่าวเลยอย่างเป็นคู่รักเกย์ใช่ไหมผู้ชายกับผู้ชาย แต่อยากจะมีลูกอ่ะ ก็ไปจ้างให้ผู้หญิงคนนึงอุ้มบุญประมาณว่าให้ทองให้หน่อยด้วยวิธีการใดๆก็ไม่รู้ล่ะ แต่พอลูกคลอดออกมากลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นกลับรักลูกตัวเองอ่ะที่อุตส่าห์ท้องออกมาก็เบี้ยว หรือไม่ก็เรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอยากจะได้ลูกใช่ไหมกลายเป็นว่าขายลูกกิน ก็เลยมีปัญหาต่างๆนานา แล้วเด็กกำพร้าในประเทศไทยนะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นปัญหาสังคมเลยล่ะที่เขาต้องการความใส่ใจอย่างเร่งด่วนนะ ปัจจุบันเนี่ยมีเด็กกำพร้าจำนวนมากที่รอคอยครอบครัวมาอุปถัมภ์เพื่อที่จะมอบความรักและก็การดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด แม้ว่าจะมีสถานสงเคราะห์ที่เขาคอยให้การช่วยเหลืออยู่แต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบครอบครัวจริงๆอ่ะก็ ไม่มีอ่ะที่จริงแล้วมันต้องสำคัญมากเลยไม่ใช่ว่าจะไปอยู่รวมกันในห้องห้องเดียวไม่เคยเจอพ่อแม่ไม่เคยมีพ่อแม่เลยเกิดมาก็เจอแต่เพื่อนกับ คนที่คอยดูแลแค่นั้น เพราะว่าเด็กน้อยบางทีก็อยากจะมีความเอาแต่ใจบ้างนะไม่อยากจะให้เสมอภาคกับทุกคน อยากจะเป็นลูกคนเดียวอยากจะเป็นลูกคนที่สองลูกคนแรกแบบนี้แต่ทีนี้มารวมกันทีเดียวเลยเขาก็ให้ความรักเท่าๆกันนะไม่มีสิทธิพิเศษใดๆเด็กก็อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อนิดนึงน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนสงสัยอยู่ว่าสมรสเท่าเทียมเนี้ยมันดีจริงไหมมันเป็นอะไรที่ผิดธรรมชาติไปหรือเปล่าแบบว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนย้อนไปสัก100 ปีแล้วไปบอกว่าในอนาคตนะจะมีผู้ชายกับผู้ชายเขาแต่งงานกันอยู่กินด้วยกันหรือว่ามีผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่กินแต่งงานด้วยกันคุณจะรู้สึกยังไง ก็กลายเป็นว่าช่วงหลังๆนี้อาจจะดูแปลกในสำหรับคนสมัยก่อนแต่ยุคนี้มันก็ไม่น่าจะใช่แล้ว ถึงจะดูเหมือนว่าประเทศไทยยอมรับเรื่องนี้นะแต่ที่จริงก็มีหลายกระทู้เหมือนกันที่เขาไม่ค่อยจะอยากยอมรับเท่าไหร่ครับ ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องศาสนานะเขาก็มีความเชื่อแต่ละศาสนา แม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นศาสนาอิสลามหลายๆคนก็ไม่อยากจะยอมรับเรื่องนี้ก็มี จะไปโทษศาสนาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อมีวิถีชีวิตของเขาอยู่นะไม่ใช่แค่อิสลามมีหลายศาสนาเลยล่ะ ที่ก็ไม่ยอมรับเรื่องนี้ อย่างคนนี้เขาบอกว่าการผ่านกฎหมายเนี่ยมีการผลักดันมาเป็น10 ปีทุกวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จแสดงว่าต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะ เขาก็อยากจะรู้เหตุผลของคนที่ไม่เห็นด้วยคืออะไรกันเหรอ คนนี้เขาบอกว่ารัฐอาจจะขาดรายได้เพราะว่าประชาชนอาจจะไม่ผลิตลูกกันแล้ว แต่อันนี้น่าจะหมดปัญหานะเพราะว่าปัญหาคนผลิตลูกกันมากเกินแต่ไม่ดูแลก็เยอะเหมือนกันเพราะงั้นน่าจะตัดไปแต่ว่าก็มีความเห็นมาตอบกลับ เขาบอกว่าเหตุผลที่หลายๆประเทศประชาชนลดลงเนี่ยส่วนใหญ่มาจากผู้หญิงมีการศึกษา ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้มากขึ้นก็ทำให้ไม่ต้องพึ่งผู้ชายต้องรีบหาสามีมาสร้างครอบครัวอะไรแบบนั้น บางคนก็เลยเป็นโสดไปเลยถ้าเกิดว่าไม่เจอผู้ชายที่ชอบจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับการสมรสร่วมเพศเลยสักนิดเพราะว่าคนที่เป็น LGBTQ อะไรเนี่ยจริงๆก็มีน้อยนะในสังคมประมาณ 5% เองไหม ที่จริงแล้วมีกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจ อีกคนก็มาตอบกลับบอกว่ามันขัดกับหลักกฎหมายครับคนรอบตัวเนี่ย ยากมากๆที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันพาดพิงไปหลายเรื่องเลยหลายตัวบทกฎหมาย ที่สำคัญมันอาจจะทำให้อัตราการเกิดลดลงเร็วกว่าที่เป็นอยู่ หรือมันขัดต่อหลักศาสนาและธรรมชาติของมนุษย์ บางอย่างที่มันเสรีมากเกินไปเนี่ยในอนาคตมันก็จะส่งผลเสียตามมา แค่การยอมรับจากสังคมนี่ก็ถือว่าเท่าเทียมแล้วนะที่จริงอ่ะทำไมถึงไม่พอใจ จะสมรสหรือไม่สมรสคนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตคู่ปกติอยู่แล้ว ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าที่แน่ๆเลยก็คือมันขัดกับหลักศาสนาของบางศาสนา แต่อีกส่วนที่สำคัญพอๆกันก็คือเพื่อนที่เป็นทนายอ่ะเขาเคยบอกว่า วิธีการแก้กฎหมาย คือเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการนิยามเพศหญิงเพศชายแยกชัดเจนแล้วก็มีบทบาทต่างกัน แต่พอมีสมรสเท่าเทียมนิยามก็จะเปลี่ยนเป็นบุคคลคือไม่ต้องมีเพศแล้วมันต้องไปไล่แก้กฎเก่าแบบว่าบานเลยกระทบไปไหนต่อไหนอีกเรียกว่าแก้ยากเลยล่ะทีนี้ปัญหาของกฎหมายต่างๆมันก็จะวุ่นวายมากขึ้นอาจจะมีช่องว่างกฎหมายเยอะ ส่วนอีกส่วนก็คือเกี่ยวกับความเชื่อของโบราณ เพศที่3เป็นพวกประหลาดบางคนก็ไม่ยอมรับถ้าเกิดว่าต้องมีการแต่งงานเหมือนคนทั่วไปเหมือนพิธีกรรมอะไรเนี่ยมันก็จะดูเพี้ยนเหมือนกันบางส่วนก็จะรับกันไม่ได้อีกเหมือนกัน ความเห็นต่อมาเขาบอกว่ามีงานวิจัยคู่เกย์เหมือนกันนะว่า จะมีส่วนทำให้เด็กเป็นเกย์เหมือนกันไปด้วย คนต่อมาเขาบอกว่ามีเพื่อนที่สมัยหนุ่มๆเนี่ยเป็นกระเทยตามเพื่อน ทำงานสักพักใหญ่ๆก็กลับใจไปแต่งงาน ถ้าจะแต่งงานชายชายหรือหญิงหญิงอ่ะที่จริงควรจะต้องใช้เวลานานเพราะบางทีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจ บางคนเนี่ยทำเพราะว่าทำตามเพื่อนเหมือนกันแบบว่าเป็นวัยรุ่นไงทำเพราะว่าเพื่อนยอมรับอันนี้ผมก็เคยเห็นนะ แบบว่าเคยเป็นกระเทยมาก่อนอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายหรือผู้ชายมาเปลี่ยนเป็นกระเทยเอาตอนเริ่มแก่แล้วผู้หญิงเปลี่ยนเป็นทอมทอมเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแบบนี้ หรือบางคนก็ไม่ได้เปลี่ยนเพศตัวเองหรอกเพียงแต่ว่าเปลี่ยนความชอบจากชอบผู้หญิงแท้ก็ชอบกระเทยแบบนี้ก็มีอีกใช่ไหมก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกัน เนี่ยแหละครับถึงแม้ว่าจะมีสมรสเท่าเทียมแล้วแต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนรู้สึกค้านในใจอยู่เหมือนกันแล้วก็สงสัยเรื่องตัวบทกฎหมายที่มันจะตามมาหลังจากนี้อีก ก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าจะแก้กฎหมายอะไรเพิ่มเติมบ้างก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ